ฮัลโหลครับวันนี้อยู่กับผมนพคุง Channel นะฮะวันนี้จะมาสอนทำโปร Roblox กันนะครับผม
Nope.
อันดับแรกเราต้องมี Krnl นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดกับ script ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม เนี่ยเราก็ไปโหลด Krnl มาได้เลยครับ
Two hours later.
ค่ายนี้ดีนะครับ ตัวรันฟรีนะครับ
Nope.
แต่ว่าเราต้อง get key เอาด้วยตัวเองนะครับ เราก็โหลดแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เสร็จหมดทุกอย่างเลยครับผม เราก็รันตัว Krnl ขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับ script ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็ get key ได้ get key ตรงนี้นะครับ get key ไปปุ๊บเราก็จะได้ key ออกมานะครับ เราก็ copy key ไว้ครับเป็นบางครั้งมันก็จะ get key ยากนิดหน่อยนะครับ get get key ประมาณ สี่ห้ารอบเลยนะครับผม แต่นี่โชคดีครับผมได้รอบเดียวเลย เราก็เข้า Roblox กันนะฮะ เราเอา key ใส่ไปตรงนี้ แล้วเราก็กด inject ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ มันก็จะมีหน้าต่างสีดำขึ้นมาแล้วก็รอมัน inject เสร็จ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับ กดไปเลยครับผม แล้วหน้าต่างโปรก็จะขึ้นมา มันก็จะมีโปรหลายค่ายเลยครับผม แนะนำเป็นค่ายอันแรกเลยนะครับผม กดอันแรกไปเลยครับผม เราสักครู่นะครับ เนี่ยครับหน้าต่างโปรก็จะขึ้นมานะครับผม มี up status แล้วก็ auto farm นะครับผม นี่ก็เป็น up status นะครับผม จะอัพโดยอัตโนมัตินะครับ นี่เราก็เลือกได้ว่าจะอัพเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็น teleport นะครับผม teleport ไปไหนก็ได้ครับผมที่อยากไป
Nope.
นี่ก็เป็นเกาะต้นไม้นะครับผม นี่ก็เป็น dark dark arena อยาก warp ไปไหนก็กดไปครับผม นี่ก็จะเป็นให้นี่ที่ดู player นะครับผม เห็นชื่อ player ไหมครับ player ก็จะแสดงอยู่หน้าจอแล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน นี่ก็จะเป็นดูให้ดูผลปีศาจนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบที่ไอ้ลงดันนะครับผม เปิดไว้แล้วก็ลงดันได้เลยครับผม นี่ก็จะลงดันอัตโนมัตินะครับผม มันก็จะ warp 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 ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เอาเวกผลอัตโนมัติ นี่ที่ลงดันนะครับ warp ไปที่ลงดัน นี่ก็ player ครับผม เราก็เลือกได้ว่าเราจะ warp ไปหาใคร อันนี้ก็ เป็นอะไรไม่รู้นะครับผม ร้านค้าเปิดร้านค้าอะไรพวกนี้แหละครับ เปิดกระเป๋าเปิดอะไรเนี่ย นี่ก็ เนี่ยครับ เปิดกระเป๋าอะไรได้หมดนะครับผม นี่ก็จะเป็นดึงผลปีศาจนะครับผม นี่เปิดเวลาเราอยู่ในเซิร์ฟ พี วี เซิร์ฟไปเซิร์ฟ V นะครับผม ดึงผลปีศาจเลยนี่ก็ สุ่มผลอัตโนมัตินะครับผม นี่ผมไม่รู้ อันนี้เป็นร้านค้าผม สามารถซื้ออะไรได้หมดเลย หมัดซื้อหมัดซื้อไออิเล็กโทรอะไรได้หมดเลยครับ นี่ก็จะสาธิตไอ auto farm นะ อันนี้คือปรับระดับความสูงได้ถ้าถ้ามันตีเราโดนนะ นี่เราก็ต้องมาปรับ auto farm ก่อนนะครับ เราก็ต้องปรับเป็นหมัดหรือว่าอะไรที่ต้องการนะ วันนี้ผมก็ปรับเป็นหมัด นะครับผม นี่ก็ฟาร์มบอสได้ครับ เราก็เปิด auto farm เลยครับผม มันก็จะไปฟาร์มเราอัตโนมัติ มันก็จะรับรับ quest เลยนะครับผม นี่ก็ปรับระดับความสูงได้ครับผม ถ้ามันตีเราโดน นี่ครับ แล้วมันก็จะขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะตีเราไม่โดนนะครับผม นี่เราก็เปิดฟาร์มไว้ทั้งคืนเลยนะครับ ทำไก่ตันขายได้ นี่ก็ teleport ครับ กดเปิดไว้แล้ว control แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับผม มันก็จะ warp ไปที่เมาส์เราเลยครับ warp warp ไปยังไงนะ กดคลิกซ้ายไปตรงไหนมันก็จะ warp ไปที่นั่นเลยครับผม ไกลมากเลย หาผลนะ นี่นะครับ นี่ก็ผลนะครับผม กำลังจะไปหาผลนะครับ
Nope.
ก็ warp warp ได้เลยนะครับผม กด teleport ไปเลยครับผม เราก็หาเลยครับผม น่าจะอยู่เกาะต้นไม้มั้งครับ เราก็ warp ไปได้เลยนะครับผม น่าจะอยู่แถวนี้แล้วครับ เห็นแล้ว นี่ไง โอ้ ตอนแรกไม่เห็นได้ไง <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเลย รู้ได้ผลดีซะด้วยครับ ได้ผลพระนะครับผม เอาไว้ลงดันนะครับ นี่เราก็ warp ไปได้เลยครับผม เราก็ warp ไปคาเฟ่ นี่ครับ โอ้ได้ผลพระ แจ่มเลยครับผม หาผลได้สบายแล้วครับ
Nope.
โชคดีมากเลยวันนี้ได้ผลดีด้วยครับ นะครับอยาก ฟาร์มอะไรฟาร์มเลยครับผม นี่ก็หยุด เอ็น พี ซี นี่ก็ เอ เอฟ เค นะครับผม เปิดไว้เพราะว่ามันมันจะไม่หลุดเซิร์ฟนะครับ เอาไว้ on เอ เอฟ เค เซิร์ฟ V นะครับผม เราก็เปิดดึงผลไว้แล้วก็อันนี้ซื้อผลอัตโนมัติไว้นะครับ ดึงผลแล้วอัตโนมัติ แล้วก็อยู่ในเซิร์ฟ V ค้างไว้เลยครับผม แล้วนี่ก็ตีโรงงานอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมัดไว้ครับผม แล้วก็ เอ เอฟ เค ไว้ มันก็ จะมีทั้งดึงผล นะครับผม ดึงผลแล้วก็ซื้อผลแล้วก็ตีโรงงานนะครับผม เอ เอฟ เค ไว้ในเซิร์ฟ V ครับผม นี่ครับผมนี่ก็ ฟาร์มได้เลยครับผม Auto Farm ฟาร์มดีมากผมว่าค่ายนี้ดีมากครับ Evil Hub นะครับผม จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม แล้วก็จบแล้วนะครับทำโปร Roblox Map Blox Fruits นะครับผม ผมว่าหาผลดีกว่านะครับ นี่ก็ Krnl ติดช่วยติดตามช่องผมด้วยนะครับผม ช่องนบคุงนะครับผม จะแจกโปรเรื่อยๆนะครับผมอยากให้ทำอะไรสามารถบอกได้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของผมนะ
Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?